รถที่จอดทิ้งไว้นานๆไม่ได้ใช้งานจะเกิดอะไรขึ้นวันนี้เราไปดูกันนะครับรถที่จอดทิ้งไว้นานๆหลายๆเดือนไม่ได้ใช้งานเนี่ยหนึ่งเลยนะครับในเรื่องของน้ำมันเบรกนะครับ น้ำมันเบรกเนี่ยจะสีเข้มกว่าปกตินะครับอาจทำให้น้ำมันเบรกเสื่อมสภาพเร็วส่งผลต่อประสิทธิภาพของการเบรกนะครับ สองเรื่องของน้ำมันพวงมาลัย power รถที่จอดทิ้งไว้นานๆไม่ได้ใช้งานน้ำมันพวงมาลัย power จะเสื่อมสภาพส่งผลต่อระบบพวงมาลัย power สามนะครับในเรื่องของตัวน้ำยาหม้อน้ำหรือระบบหล่อเย็นรถที่จอดทิ้งไว้นานๆน้ำจะหายไปจากระบบส่งผลต่อระบบความระบายความร้อนของเครื่องยนต์และสี่ในเรื่องของน้ำมันเครื่องนะครับรถที่จอดทิ้งไว้นานๆถึงแม้ไม่ได้ใช้งานเนี่ยน้ำมันเครื่องจะมีการเสื่อมสภาพไปตามเวลานะครับผมและส่วนที่ห้าในเรื่องของตัวแบตเตอรี่รถที่จอดทิ้งไว้นานๆแบตเตอรี่รถจะสตาร์ทไม่ติดเลยเนื่องจากแบตเก็บไฟไม่อยู่แบตไม่มีไฟเลยนะครับและส่วนที่สำคัญที่เราจะมองข้ามไม่ได้นะครับสำหรับรถที่จอดทิ้งไว้นานๆในเรื่องของตัวยางรถยนต์นะครับคือตัวนี้ ลมยางรถยนต์จะค่อยๆคลายตัวส่งผลให้ตัวยางแบนนะครับไม่สามารถใช้ใช้งานได้และตัวระบบเบรกของตัวรถนะครับรถที่จอดทิ้งไว้นานๆเนี่ยจะเกิดปัญหาเรื่องของระบบเบรกเป็นสนิมส่งผลให้เบรกเกิดการติดขัดเสียหายทางแก้มีอยู่นิดเดียวครับสำหรับรถที่จอดทิ้งไว้นานๆนะครับนำรถเข้าตรวจสภาพทุกๆหกเดือนเพียงเท่านี้รถของท่านก็จะสามารถใช้งานได้ตามปกตินั่นเองครับ